เป็นรถมือแรกประวัติเช็คศูนย์ไม่มีให้เลือกตั้งแต่หลักหมื่น ราคาเริ่มต้นที่ 819,000 บาท ผ่อนเพียงเดือนละ 13,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับยาว TR ค่ะรถมือสองเสรีไทย 73 โชว์รูมรถมือสองที่ใหญ่ที่สุดในย่านมีนบุรี รถสวยคุณภาพดีราคามาตรฐานบริการประทับใจ วันนี้นะคะเราจะมารีวิวเจ้า Toyota Fortuner 2.4V ปี 2016 เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่า Toyota Fortuner คันนี้มีจุดเด่นแล้วเหมาะกับใครตามมาชมกันเลยค่ะ สำหรับเจ้ารถ TOYOTA FORTUNER 2.4V ปี 2016 เป็นรถมือแรกประวัติเช็คศูนย์ไม่มีให้เลือกตั้งแต่หลักหมื่น ราคาเริ่มต้นที่ 819,000 บาท ผ่อนเพียงเดือนละ 13,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะ จุดเด่นของรถคันนี้ก็คือได้เป็นโฉมเดียวกับ TOYOTA FORTUNER 2.8V ปี 2016 ด้านหน้าเป็นแบบ LED ต้องบอกเลยนะคะว่ารถ TOYOTA FORTUNER 2.4V ปี 2016 คันนี้ประหยัดน้ำมันมากๆเลยค่ะ และตอนนี้นะคะเราได้มานั่งอยู่บนรถ TOYOTA FORTUNER 2.4V ปี 2016 คันนี้แล้วค่ะ ภายในของเขานะคะ กว้างสวยสะอาดน่านั่งมากๆเลยค่ะ หากพูดถึงรถยนต์อเนกประสงค์ที่ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ที่หลากหลาย มีดีไซน์ที่สวยล้ำและภาพลักษณ์ที่มีระดับคงปฏิเสธไม่ได้ว่า Toyota Fortuner คือตัวเลือกที่เหมาะสมที่สุดมาพร้อมฟังก์ชันและเทคโนโลยีที่ทันสมัยออกแบบและคิดค้นมาเพื่อตอบสนองการใช้งาน TOYOTA FORTUNER 2.4V ปี 2016 คันนี้จะเป็นเจเนอเรชันที่ 2 ถูกพัฒนาใต้แนวคิดที่สมบุกสมบันดูแลง่าย เหมาะสำหรับผู้ที่กำลังจะขยายครอบครัว เพื่อรองรับสมาชิกคนที่รักในการท่องเที่ยว ตอบโจทย์กับทุกไลฟ์สไตล์พ่อค้า แม่ค้า ราชการรัฐวิสาหกิจ และพนักงานบริษัท ออกรถง่ายๆเพียง 999 บาท ดอกเบี้ยสุดพิเศษ เริ่มต้น 2.69% ผ่อนได้นานสูงสุด 84 เดือน และที่มากไปกว่านั้นโตโยต้ายังไม่ลืมที่จะจัดเต็มในเรื่องความสะดวกสบาย มาพร้อมออปชั่นเจ๋งๆ Power Back Door ระบบเปิดปิดประตูท้ายด้วยระบบไฟฟ้า โอ้ ในส่วนของด้านท้ายมีพื้นที่ใช้สอยอย่างกว้างขวาง สามารถปรับพับเบาะให้เหมาะสมกับการใช้งานจุได้ทั้งคนและสัมภาระแบบจัดเต็ม รถของเราเป็นรถมือแรกประวัติเช็คศูนย์ซื้อขายอย่างตรงไปตรงมา มีการเสียภาษีที่ถูกต้องตามกฎหมาย รถของเราได้มาจากสถาบันที่มีชื่อเสียงที่ทุกคนรู้จักอย่างแน่นอนค่ะ และรถของเราไม่มีการตัดต่อพลิกคว่ำน้ำท่วมสวมทะเบียน สามารถโอนได้ถูกต้องตามกฎหมายแน่นอนค่ะ และทางเรามีบริการล้างอัดฉีดสปาทั้งภายนอกภายในสปาเบาะสปาห้องเครื่อง ให้สวยสะอาดเหมือนใหม่ และทางเรามีบริการตรวจเช็คช่วงล่าง ผ้าเบรกลูกหมากและของเหลวต่างๆ ก่อนส่งมอบให้ลูกค้าใช้รถได้อย่างมั่นใจ โปรโมชั่นสุดพิเศษจองวันนี้ถึง 30 เมษายนนี้ ฟรีบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมง ทั่วประเทศนาน 3 ปีเต็ม ไม่ว่ารถคุณลูกค้าจะแบตหมดน้ำมันหมดรถเสียสตาร์ทไม่ติดหรือลืมกุญแจ สามารถโทรได้ที่เบอร์ 020021234 เรามีเจ้าหน้าที่ดูแล 24 ชั่วโมง และฟรีขัดสีเคลือบแก้วก่อนส่งมอบน้ำยาจากเยอรมันหนาถึง 7 ไมครอน ถ้าหากลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่สนใจรถ Toyota Fortuner 2.4V ปี 2016 คันนี้ สามารถติดต่อได้ตามลิงก์ด้านล่างนี้เลยค่ะ หรือโทรมาที่เบอร์ 0894433774 หรือทักมาที่เพจ Facebook นะคะ รถมือ2 ที.อาร์.คาร์ สำหรับวันนี้นะคะเราต้องขอตัวลากันไปก่อนค่ะ แล้วพบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ